ขณะนี้เท่านั้นถ้าเปิดปรากฏและไม่ปรากฏชัดเจนเมื่อไหร่ก็โอกาสที่จะรู้ว่าความจริงอยู่ที่ไหนไม่เป็นไปไม่ได้เลยครับ ท่านอาจารย์ ครับครับ
เมื่อปัญญาประจักษ์แจ้งจึงรู้สิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้
ขณะนี้เท่านั้นครับเข้าใจเลยตรงนี้
หนทางอื่นไม่มี
คือโอกาสอื่นไม่มีเพราะเป็นแถวนี้เท่านั้นที่ปรากฏชัดเจน
เพราะฉะนั้นตรงต่อตัวเองใช่ไหมคะ ประจักษ์แจ้งหรือยัง
ก็ยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
นั่นคือพูดตรง ไม่ใช่มุสาวาท
ครับ
เวลาที่จะลุกขึ้นเนี่ยมีความจงใจตั้งใจไหมคะ
มีครับ
ค่ะ เป็นสภาพธรรมะแล้วโดยไม่รู้ ว่าขณะนั้นแม้จงใจตั้งใจก็เป็นสภาพธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้คำว่า เจตนา แต่กิจหน้าที่ของเจตนาไม่ใช่เพียงตั้งใจหรือจงใจ เพราะว่าแม้ขณะหลับก็มีเจตนาเจตสิก เห็นไหมคะเนี่ย
ครับ ครับ
ฟังเผินๆเหมือนรู้แต่ถ้าฟังต่อไปละเอียดขึ้นลึกขึ้นกว่าจะหมดความสงสัย ในธรรมะแต่ละอย่าง ในขั้นฟังจึงเป็นปริยัติ เพราะฉะนั้นจะจงใจไปปฏิบัติเนี่ย
เป็นไปไม่ได้
มุสาวาทหรือเปล่า
ใช่
ซึ่งข้อความใน อรรถกถาพระวินัยก็มีการแสดงอย่างนี้นะครับว่า ชนผู้เป็นข้าศึก มีสองจำพวก คือผู้เป็นข้าศึก แก่ตนเองจำพวกหนึ่ง เป็นข้าศึกแก่พระศาสนาจำพวกหนึ่ง บรรดาชนผู้เป็นข้าศึกสองจำพวกนั้น พวกภิกษุชื่อเมตยะและภูมิชกะ โจทย์ด้วยอันติมาวัตถุอันไม่มีมูล อันนี้ก็เป็นเรื่องของพระวินัยนะครับในอบัติสังฆาทิเศษที่ภิกษุเมตยะกับภูมิชกะโจทย์ท่านทัพพมรบุตรในข้อหาหนักในอาบัติหนักคือปราชิกนะครับโดยไม่มีมูล
ครับ ครับ
อันนี้เป็น ตัวอย่างนี้นะครับ ชนพวกนี้ชื่อว่าเป็นผู้ ผู้เป็นข้าศึกแก่ตนเอง ก็หรือชนผู้ทุศีลแม้เราอื่นซึ่งเป็นผู้มีธรรมอันลามกทั้งหมดชื่อว่าเป็นผู้ ผู้เป็นข้าศึกแก่ตนเอง ในประเด็นแรกครับกับท่านอาจารย์ครับซึ่ง แต่ละคนก็ยังมีอกุศลอยู่
ครับ
นะครับ ทั้งตัวผมเองแล้วก็หลายท่านที่มีการศึกษาธรรมะก็เริ่มรู้จักอกุศลมากขึ้นว่ามากนะครับไม่น้อยเลยในแต่ละวัน การที่จะ เป็นผู้ที่เป็นข้าศึกแก่ตนเองครับท่านอาจารย์จะมีระดับของอกุศล มากระดับไหนที่จะถึงความเป็นข้าศึกแก่ตนเองครับท่านอาจารย์ครับ
ข้าศึกต้องเป็นข้าศึก ไม่ว่าระดับไหน
เปลี่ยนข้าศึกให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้
จะเป็นมิตรได้ยังไง
ครับ
หวังร้ายทำลายอยู่ตลอด
อย่างท่านยกตัวอย่างเรื่องของการกระทำเป็นผู้ทุศีลอย่างเงี้ยครับก็แสดงระดับของอกุศลที่มากครับท่านอาจารย์
ทำลายตนเอง
ทำลายตนเองในขณะที่อกุศล
เป็นข้าศึกใช่ไหม
เป็นข้าศึกครับท่านอาจารย์ ก็แสดงว่าทุกระดับแล้วแต่ว่าจะมากแค่ไหนเป็นข้าศึกเป็นศัตรูแก่ตนเองมากแค่ไหนนะครับท่านอาจารย์
ค่ะ ธรรมะที่เป็นเพื่อน ธรรมะที่เป็นข้าศึก
ครับท่านอาจารย์อีกประเด็นหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับ ส่วนอลิฏฐภิกขุกับ กันทกะสามเณร อันนี้ก็เป็นผู้ที่มีความเห็นผิดนะครับแล้วก็กล่าวผิดจากธรรมวินัยเลยนะครับ ภิกษุวัชชีบุตรชาวเมืองเวสาลีผู้มีความเห็นวิปริต และพวกภิกษุฝ่ายมหายานิกายมหาสังคิกะเป็นต้น นะครับ แล้วก็ข้อความละนะครับกล่าวอ้างคำสอนมิใช่พุทธศาสนาว่าพระพุทธศาสนา ชื่อว่าเป็นผู้ ชื่อว่าผู้เป็นข้าศึกแก่พระศาสนา กับท่านอาจารย์ครับการที่จะศึกษาพระธรรมแล้วมีการที่จะกล่าว คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านอาจารย์ก็รู้ว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งบางอย่าง การกล่าวก็ไม่ใช่เป็นการที่รู้จริงๆนะครับอย่างการ กล่าวถึงเรื่องของปัญญาที่จะรู้ลักษณะของธรรมะ ก็ยังไม่ได้ปรากฏในขณะนั้น แล้วก็ความเข้าใจก็ไม่ได้รู้ตรงนั้นด้วย แต่การกล่าวที่จะ กล่าวตามแล้วก็ไม่เป็นข้าศึก แก่พระศาสนาครับอาจารย์จะหมายถึงเป็นระดับที่ผิดจากความเป็นจริงเลยเหรอครับท่านอาจารย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่อ้าง ว่าเป็นคำของพระองค์
ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ใช่ไหมครับท่านอาจารย์
อ้าง เพียงได้ยินคิดเอง แล้วคิดเองเนี่ยจะเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ
ถ้าคิดเองก็ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นข้าศึกแล้วใช่ไหม
ครับเป็นการกล่าวผิดจากคำสอนครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นอันตรายมากโดยไม่รู้ค่ะ ความไม่รู้นำมาซึ่งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทั้งหมด ตั้งแต่น้อยจนถึงมาก
ท่านอาจารย์ครับ ถ้าเป็นการพลั้งพลาดหรือเผลอหรือไม่ละเอียดล่ะครับท่านอาจารย์
ด้วยเหตุนี้จึงมีสนทนาธรรม เพื่อจะได้ไม่เป็นข้าศึก ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทานศีลภาวนาต่างๆเหล่านี้ก็เป็นกุศล
เพราะฉะนั้นขณะที่ฝัน อย่าลืมนะคะขณะที่ฝันไม่รู้ความจริง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เห็นไม่รู้ความจริง จะต่างกันไหม
ก็คือฝันนั่นเอง
ไม่รู้เลยว่ากิเลสละเอียดถึงปานนั้น
ครับ
เหมือนกับฝันไม่มีกิเลส แต่ฝันขณะใดก็เพราะไม่รู้ ถึงฝันว่ารู้ ขณะที่รู้จริงๆไม่ใช่ฝัน
ก็
แต่ถ้าขณะฝันก็ยังคงเป็นฝัน แม้จะฝันว่าอะไรก็ตามแต่ก็ยังเป็นฝันใช่ไหม
ครับต่างกันมากเลยตรงนี้
เพราะฉะนั้นถ้ารู้จริงๆนะคะ ขณะนั้นไม่ใช่ฝัน
ครับ
ตื่นจึงรู้ แต่ถ้าฝันอยู่ก็เหมือนกับยังฝัน ว่ารู้หรืออะไรก็แล้วแต่ ธรรมะละเอียดมากค่ะต้องรู้สภาพธรรมะจริงๆและการจะรู้จริงได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าต้องตาม ลำดับของปัญญา ขั้นฟังไม่สามารถจะรู้ความจริงที่กำลังเกิดดับได้ จริงไหม
จริงครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงแสดงอริยสัจจะรอบที่สอง การเริ่มต้นของการที่จะตรงต่อธรรมะ โดยรู้ว่าปัญญาที่จะประจักษ์ความจริงประจักษ์ความจริงอะไรรู้อะไร ไหนลองตอบสิคะ ปัญญาที่รู้ความจริงประจักษ์แจ้งความจริง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอะไรเป็นความจริงที่ปัญญาจะรู้
ก็คือความจริงนั่นเองท่านอาจารย์
เดี๋ยวนี้
ความจริงเดียวนี้
ยังไม่รู้
ครับครับ
เมื่อปัญญาประจักษ์แจ้งจึงรู้สิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้
ขณะนี้เท่านั้นครับเข้าใจเลยตรงนี้
หนทางอื่นไม่มี
คือโอกาสอื่นไม่มีเพราะเป็นเดี๋ยวนี้เท่านั้นที่ปรากฏชัดเจน
เพราะฉะนั้นตรงต่อตัวเองใช่ไหมคะ ประจักษ์แจ้งหรือยัง
ก็ยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
นั่นคือพูดตรง ไม่ใช่มุสาวาท
ครับ ครับ เข้าใจครับ เป็นเรื่องที่ ยากมาก เป็นเรื่องที่คือมัน คือคือพิจารณา ก็เรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดแบบนี้ขึ้นมา จนกระทั่งจะเข้าใจได้จริงๆตรงนี้จึงเป็นอันที่คือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะประเด็นถามขึ้นมาในส่วนนี้ว่าคือในเรื่องของความจริงที่ที่ไหนเนี่ย ขณะนี้เท่านั้นถ้าเปิดปรากฏและไม่ปรากฏชัดเจนเมื่อไหร่ก็โอกาสที่จะรู้ว่าความจริงอยู่ที่ไหนไม่เป็นไปไม่ได้เลยครับ ท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะทุกขณะที่เข้าใจ สะสมปัญญาบารมี ที่จะประจักษ์แจ้งความจริงตามปกติโดยความเป็นอนัตตา จะละเอียดและยากแค่ไหนคะโดยความเป็นอนัตตา ไม่ใช่เจตนา ไม่ใช่ความจงใจ แต่ต้องมีความเห็นถูก ตามลำดับ
ครับ
และต้องเข้าใจสภาพธรรมะที่มีในชีวิตประจำวันทั้งหมดนะคะ ละเอียดขึ้น เวลาที่จะลุกขึ้นเนี่ยมีความจงใจตั้งใจไหมคะ
มีครับ
ค่ะ เป็นสภาพธรรมะแล้วโดยไม่รู้ ว่าขณะนั้นแม้จงใจตั้งใจก็เป็นสภาพธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงใช้คำว่า เจตนา แต่กิจหน้าที่ของเจตนาไม่ใช่เพียงตั้งใจหรือจงใจ เพราะว่าแม้ขณะหลับก็มีเจตนาเจตสิก เห็นไหมคะเนี่ย
ครับ ครับ
ฟังเผินๆเหมือนรู้แต่ถ้าฟังต่อไปละเอียดขึ้นลึกขึ้นกว่าจะหมดความสงสัย ในธรรมะแต่ละอย่าง ในขั้นฟังจึงเป็นปริยัติ เพราะฉะนั้นจะจงใจไปปฏิบัติเนี่ย
เป็นไปไม่ได้
มุสาวาทหรือเปล่า
ใช่ มุสาวาท
เป็นคำที่ควรพูดหรือไม่ควรพูด
ท่าน ควรจะควรจะ
ค่ะ
ประกาศให้รู้
บางคนบอกพูดได้ยังไงกระทบกระเทือนใจคนอื่น กระทบอวิชชา
ครับ
จะได้ค่อยๆหมดไป ไม่อย่างนั้นก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ เหมือนกับไม้เรียวฟาดลงมาครับท่านอาจารย์ ยาก เป็นเรื่องที่ เข้าใจยาก ถึงแม้จะฟัง
ค่ะ
จะพยายามจะทำก็เป็นลักษณะคล้ายๆการจะมี
ค่ะ จริงใจมาก นั่นคือบูชาเคารพสูงสุดในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกครั้ง ที่เห็นความลึกซึ้ง
ครับ ครับ ก็เยอะมากครับอาจารย์วิชัย <laughs> เดี๋ยวผมต้องจะ ท่านจะให้เพิ่มเติมอะไรกับผมอีกก็ดีเลย
ครับก็มี ประเด็นที่จะกราบเรียนสนทนากับท่านอาจารย์เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับในประเด็นที่อาจารย์วีระได้สนทนาเมื่อสักครู่นี้กับท่านอาจารย์ครับ แล้วอาจารย์ขปั่นก็ได้พูดถึง การที่จะเป็นศัตรูหรือเป็นข้าศึกต่อพระศาสนาเนี่ยครับ ก็มีความละเอียดแล้วก็มีข้อความใน อรรถกถาพระวินัยสมันตปาสาธิกาด้วยครับก็จะเป็นประเด็นกราบเรียนสนทนาท่านอาจารย์เพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับ ซึ่งข้อความใน อรรถกถาพระวินัยก็มีการแสดงอย่างนี้นะครับว่า ชนผู้เป็นข้าศึก มีสองจำพวก คือผู้เป็นข้าศึก แก่ตนเองจำพวกหนึ่ง เป็นข้าศึกแก่พระศาสนาจำพวกหนึ่ง บรรดาชนผู้เป็นข้าศึกสองจำพวกนั้น พวกภิกษุชื่อเมตยะและภูมิชกะ โจทย์ด้วยอันติมาวัตถุอันไม่มีมูลอันนี้ก็เป็นเรื่องของพระวินัยนะครับในอาบัติสังฆาทิเศษที่ภิกษุเมตยะกับภูมิชกะโจทย์ท่านทัพพมรบุตรในข้อหาหนักในอาบัติหนักคือปราชิกนะครับโดยไม่มีมูลอันนี้เป็น
ครับ ครับ
ตัวอย่างนี้นะครับ ชนพวกนี้ชื่อว่าเป็นผู้ ผู้เป็นข้าศึกแก่ตนเอง ก็หรือชนผู้ทุศีลแม้เราอื่นซึ่งเป็นผู้มีธรรมอันลามกทั้งหมดชื่อว่าเป็นผู้ ผู้เป็นข้าศึกแก่ตนเอง ในประเด็นแรกครับกับท่านอาจารย์ครับซึ่ง แต่ละคนก็ยังมีอกุศลอยู่
ครับ
นะครับ ทั้งตัวผมเองแล้วก็หลายท่านที่มีการศึกษาธรรมะก็เริ่มรู้จักอกุศลมากขึ้นว่ามากนะครับไม่น้อยเลยในแต่ละวัน การที่จะ เป็นผู้ที่เป็นข้าศึกแก่ตนเองครับท่านอาจารย์จะมีระดับของอกุศล มากระดับไหนที่จะถึงความเป็นข้าศึกแก่ตนเองครับท่านอาจารย์ครับ
ข้าศึกต้องเป็นข้าศึก ไม่ว่าระดับไหน
เปลี่ยนข้าศึกให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้
จะเป็นมิตรได้ยังไง
ครับ
หวังร้ายทำลายอยู่ตลอด
อย่างท่านยกตัวอย่างเรื่องของการกระทำเป็นผู้ทุศีลอย่างเงี้ยครับก็แสดงระดับของอกุศลที่มากครับท่านอาจารย์
ทำลายตนเอง
ทำลายตนเองในขณะที่อกุศล
เป็นข้าศึกใช่ไหม
เป็นข้าศึกครับท่านอาจารย์ ก็แสดงว่าทุกระดับแล้วแต่ว่าจะมากแค่ไหนเป็นข้าศึกเป็นศัตรูแก่ตนเองมากแค่ไหนนะครับท่านอาจารย์
ค่ะ ธรรมะที่เป็นเพื่อนธรรมะที่เป็นข้าศึก
ครับท่านอาจารย์อีกประเด็นหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับ ส่วนอริฏฐภิกขุกับ กันทกะสามเณร อันนี้ก็เป็นผู้ที่มีความเห็นผิดนะครับแล้วก็กล่าวผิดจากธรรมวินัยเลยนะครับ
ครับ
ภิกษุวัชชีบุตรชาวเมืองเวสาลีผู้มีความเห็นวิปริต และพวกภิกษุฝ่ายมหายานิกายมหาสังคิกะเป็นต้น นะครับ แล้วก็ข้อความละนะครับกล่าวอ้างคำสอนมิใช่พุทธศาสนาว่าพระพุทธศาสนา ชื่อว่าเป็นผู้ ชื่อว่าผู้เป็นข้าศึกแก่พระศาสนา กับท่านอาจารย์ครับการที่จะศึกษาพระธรรมแล้วมีการที่จะกล่าว คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านอาจารย์ก็รู้ว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งบางอย่าง การกล่าวก็ไม่ใช่เป็นการที่รู้จริงๆนะครับอย่างการ กล่าวถึงเรื่องของปัญญาที่จะรู้ลักษณะของธรรมะ ก็ยังไม่ได้ปรากฏในขณะนั้น แล้วก็ความเข้าใจก็ไม่ได้รู้ตรงนั้นด้วย แต่การกล่าวที่จะ กล่าวตามแล้วก็ไม่เป็นข้าศึก แก่พระศาสนาครับอาจารย์จะหมายถึงเป็นระดับที่ผิดจากความเป็นจริงเลยเหรอครับท่านอาจารย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่อ้าง ว่าเป็นคำของพระองค์
ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ใช่ไหมครับท่านอาจารย์
อ้าง เพียงได้ยินคิดเอง แล้วคิดเองเนี่ยจะเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ
ถ้าคิดเองก็ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นข้าศึกแล้วใช่ไหม
ครับเป็นการกล่าวผิดจากคำสอนครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นอันตรายมากโดยไม่รู้ค่ะ ความไม่รู้นำมาซึ่งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทั้งหมด ตั้งแต่น้อยจนถึงมาก
ท่านอาจารย์ครับถ้าเป็นการพลั้งพลาดหรือเผลอหรือไม่ละเอียดล่ะครับท่านอาจารย์
ด้วยเหตุนี้จึงมีสนทนาธรรม เพื่อจะได้ไม่เป็นข้าศึก ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องละเอียด ต้องไตร่ตรองต้องมั่นคง ต้องสละความเห็นผิด พูดผิด เพราะไม่เข้าใจสนทนากันเพื่อจะรู้ว่าคำนั้นไม่ถูกต้องยังไม่ตรง ก็จะได้เคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะไม่มุสาและเป็นข้าศึกกับพระองค์
ครับท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์เน้นเสมอในความเป็นผู้ตรงครับ ซึ่งก็รู้ว่าความเข้าใจเนี่ยครับที่จะรู้ความละเอียดของธรรมะเนี่ยก็ยากแสนยากโอกาสที่จะผิดพลาดนี่มีครับท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นผู้ที่สนทนาเพื่อเข้าใจว่าอะไรถูกอะไรผิด ไม่งั้นก็ไม่ต้องมาเจอกันนะคะ ต่างคนก็ต่างคิด ต่างคนก็ต่างพูด
ครับ
นี่แหละครับอาจารย์ครับ
ตรงนี้ตรงนี้เป็นประเด็นที่ของขอบขอบพระคุณมากเลยเพราะว่าการที่จะมี จะมีบุคคลใดก็แล้วแต่ แล้วก็อ้างว่า สิ่งที่ สิ่งที่เขาพูดหรือเขาแสดงเนี่ยคือสิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าเขาคิดเองเนี่ยอันนี้ชัดเจนแล้วว่าไม่ถูกต้องแน่ กราบที่ประชุมกับกราบท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวรรณเกตขออนุญาตครับ
ครับก็กราบขอบพระคุณอาจารย์วีระมากเลยนะครับก็เป็นประเด็นสนทนาที่เกื้อกูลให้ทุกท่านนะครับได้รับประโยชน์มากเลยครับอาจารย์ครับเป็นประโยชน์คือหลายประเด็นมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับที่ได้ฟังซ้ำๆนะครับในเรื่องของธรรมะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงๆนี่ครับ ไม่ทราบว่าทุกท่านเบื่อไหมครับ ฟังเรื่องธรรมะบ่อยๆเนืองๆนี่ครับเบื่อไหมครับ ไม่เบื่อยืนยันแล้วนะครับว่าไม่เบื่อ เพราะว่าในพระไตรปิฎกนะครับ มากไปด้วยคำที่แสดงถึงความเป็นจริงของธรรมะ คือสิ่งที่มีจริงทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจซึ่งก็คือชีวิตประจำวันทุกขณะนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ควรศึกษาเป็นสิ่งที่ควรที่จะได้ฟังให้เข้าใจว่านั่นคือธรรมะนั่นคือสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ซึ่งกระผมก็ซาบซึ้งมากเลยครับที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ครับว่า ไหนเรา ครับเตือนไหมครับไหนเราเพราะเป็นแต่เพียงธรรมะ เพราะเป็นธรรมะทั้งหมด เป็นธรรมะแล้วจะเป็นเราไม่ได้แต่ก็ยังเป็นเราใช่ไหมครับเพราะว่ายังไม่ได้ละ ปัญญายังไม่เพียงพอครับท่านอาจารย์ครับเมื่อสักครู่กระผมได้ยินท่านอาจารย์กล่าวถึงว่า ก็เป็นโลกของอนัตตาครับท่านอาจารย์เป็นโลกของอนัตตาอยู่ทุกขณะเลยแต่ก็ยัง เต็มไปด้วยอัตตาตัวตนครับท่านอาจารย์ครับกราบท่านอาจารย์ในความละเอียดตรงนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวนี้อะไรเป็นอนัตตา
ครับเดี๋ยวนี้ก็เห็นครับท่านอาจารย์ครับ
ไม่ใช่คุณคำปั่นเห็น
ครับท่านอาจารย์ครับความจริงเป็นอย่างนั้นแต่ก็ยังเป็นกระผมเห็นครับ
ค่ะ นั่นคือผู้ตรง ได้ยินคำว่าธรรมะ เข้าใจคำว่าธรรมะ รู้ความหมายของธรรมะ แต่ยังเผิน เพราะเหตุว่าความเข้าใจ กับ อวิชชาความไม่รู้และกิเลสทั้งหลายที่สะสมมาในแสนโกฏกัป อะไรจะมากกว่ากัน
ครับก็เป็นประโยชน์มากเลยครับท่านอาจารย์ครับความไม่รู้และกิเลสทั้งหลายนี่ครับสะสมมามากเหลือเกินครับท่านอาจารย์ครับ
คุณคำปั่นเป็นคนดีไหม
ครับไม่ไม่ดีครับท่านอาจารย์ครับ อกุศลเยอะมากครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ไม่ดีสักเท่าไหร่
ครับไม่ดีมากครับ
เพราะฉะนั้นใครจะรู้คะนอกจากตัวเอง ตัวเองก็ต้องตรงค่ะเวลาที่อกุศล ธรรมเกิดขึ้น ต้องเข้าใจโทษต้องเห็นโทษ ไม่อย่างนั้นที่ฟังมาแล้วอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่เราแล้วธรรมะฝ่ายไม่ดีก็ต้องไม่ดี คิดก็ไม่ดีทำก็ไม่ดีพูดก็ไม่ดีแล้วก็เป็นสาเหตุให้สะสมต่อไปก็ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไปมากขึ้น แล้วฟังธรรมะทำไม ฟังธรรมะเพื่อรู้ความจริงว่ายังไม่ดีอีกมาก มากแค่นี้แค่ไหนคะ แสนโกฏิกัปที่ผ่านมา ทำให้เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นเราเห็น และถ้าไม่มีปัญญาเพิ่มขึ้น ก็เพิ่มความไม่รู้ต่อไป
ครับทุกท่านก็ลองฟัง พระพุทธพจน์ครับท่านอาจารย์ครับที่ ที่กล่าวถึงว่า กิเลสเนี่ยครับจะ มากเพียงใดครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับก็เป็น คำ ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้นะครับแล้วก็มี คำอธิบาย ให้ได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้อง ตรง ตามความเป็นจริงนะครับเพราะว่า ถ้ากล่าวถึง ความเป็นจริงของธรรมะที่เป็นกิเลสหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับ มีมากเพียงใด มีมาก มากมายมหาศาล ครับอันนี้เป็นข้อความที่ ปรากฏในธรรมะปทัตถกถาอรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบทนะครับ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายนะครับว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสทั้งหลาย ย่อมเป็นสภาพหยาบ ถ้ากิเลสเหล่านี้มีรูปร่าง อันใครๆพึงสามารถจะเก็บไว้ ได้ในที่บางแห่ง จักรวาลก็แคบเกินไป พรหมโลกก็ต่ำเกินไป โอกาสของกิเลสเหล่านั้นไม่พึงมีให้บรรจุเลย นี่คือเป็นข้อความนี่คือคำของพระพุทธเจ้าเลยนะครับ คือจริงๆนะครับกิเลส ไม่ใช่รูปธรรมใช่ไหมครับไม่ใช่รูปธรรม กิเลสเป็นสภาพรู้ธาตุรู้แต่พระองค์ตรัสเปรียบเทียบว่าถ้าหากว่ากิเลสเนี่ยครับ เป็นรูปที่สามารถจะเก็บไว้ได้เนี่ยครับ จักรวาลเนี่ยโลกนี้เนี่ยครับแคบ จักรวาลก็แคบเกินไป พรหมโลกก็ต่ำเกินไป บรรจุไม่พอเลย เห็นไหมครับ
ก็มีวันหนึ่งที่รู้สึกสติเกิดเองเกิดเองโดยไม่ต้องตั้งใจอะไรเลย
อืม ที่เรารู้สึกอย่างนั้นไม่ต้องไปปฏิบัติ
ใช่ ไม่ต้องไปปฏิบัติ
ตอนนั้นสติรู้อะไร
ก็ค่อยๆรู้อะไรที่กำลังเช่นกำลังคิดหรือกำลังอยากหรือกำลังเดินอะไรก็ได้
อืมอืม